ก่อนที่ กับผมจะ อ่านคุตบะห์นะครับก็ขอความร่วมมือ นะครับ พี่น้องนะครับน้องๆลูกๆนะครับ นะฮะ ให้ฟังคุตบะห์นะครับแล้วก็หยุด พูดคุยกันในขณะที่ คนอ่านคุตบะห์นะโตกอติบนะครับอ่านคุตบะห์อยู่นะครับ ขอบคุณครับ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة จากอายัดนะครับข้างต้น ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อายัดที่แปดสิบสามซึ่งมีความหมายว่า และจงพูดจาแก่เพื่อนมนุษย์อย่างดี และจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด และจงจำระ นะครับซะกาตนะครับ เราใช้คำว่าชำระซะกาตนะครับอันนั้นอันนี้สำคัญมากนะฮะไม่ใช่จ่ายซะกาตชำระซะกาตนะครับ แล้วก็ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวไว้ว่า บุนิยัล islam อะลาคอมซิน ชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ วะอิกามิสศอลาห์วะอีตาอิซซะกาวะซอมิรอมฎอนวะฮัจญิลบัยต์ อัครยะฮูอัลบุคอรี ซึ่งความว่า islam ตั้งอยู่บน พื้นฐานในห้าประการด้วยกัน หนึ่งก็คือ การกล่าวคำปฏิญาณ ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกเคารพโดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแท้จริง มุฮัมมัดคือรอซูลของอัลลอฮ์ และการดำรงไว้ซึ่งการละหมาด นะครับ การจ่ายซะกาต การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และการประกอบพิธีฮัจญ์ ซึ่งรายงานโดย อันบุคอรีนะครับ นะ จากอายัดกุรอานและก็หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ให้ความสำคัญ นะครับกับหลักพื้นฐานซึ่งเราบอกว่าเป็นรูกล islam ใช่ไหมครับเราเรียนกันตั้งแต่ตดีกานะฮะเป็นรูกล islam นะครับมีห้าประการด้วยกัน พวกเราทุกคนเนี่ยผมมั่นใจ อัลฮัมดุลิลละห์พวกเราทุกคนละหมาดนะครับอย่างน้อยห้าเวลา เราเคร่งครัดมากกับเรื่องของละหมาด เดือนรอมฎอนแต่ละปีเนี่ยเราก็พยายามที่จะถือศีลอดให้สมบูรณ์ ทำอิบาดะห์ ในเดือนรอมฎอน เราพยายามอย่างยิ่งยวด นะครับที่จะเดินทาง ไป มักกะห์ นะครับเพื่อจะทำฮัจญ์ตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ความพยายามเหล่านั้นมันมีหนึ่งอย่างครับที่เรามีความพยายามน้อยมากเหลือเกิน ในห้า ห้า ห้าประการที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยครับ นั่นก็คือเรื่องของซะกาต กลับไปหาอายัดเมื่อกี้นะครับ อายัดเมื่อกี้เนี่ยเป็นอายัดหนึ่งจากสามสิบอายัดนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวถึงคำว่าซะกาต ในอัลกุรอาน อย่างชัดเจนว่าซะกาตนะครับ แล้วจากสามสิบอายัดนั้นนะ ยี่สิบเจ็ดอายัดเนี่ย มาพร้อมกับอัสซอลาห์ นะครับนั่นบอกว่าความสำคัญของซะกาตเนี่ย มันไม่ไม่ได้ มีความยิ่งหย่อน ไปกว่าความสำคัญของละหมาด ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมคนหนึ่งนะครับ แต่น่าเสียดายเหลือเกินนะฮะณวันนี้เนี่ย ถึงแม้จะมีความพยายามอย่างมากมายแต่ซะกาต ยังไม่สามารถเป็นเครื่องมือ ที่จะ แก้ไขปัญหา ที่จะส่งเสริม ในเรื่องของ เศรษฐกิจสังคม ของมุสลิมได้เลย ผมกล้าพูดแบบนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราได้ไปศึกษามา ทำวิจัยมานะครับเกี่ยวกับซะกาตได้เยอะแยะมากมายเราก็สามารถสรุปได้ว่าเป็นแบบนั้นครับ เราจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ นะครับ เราให้ นะคนที่มีรับ สิทธิ์รับซะกาตฟิตเราะห์ นะครับสองร้อยบาทสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทก็หายไป มันไม่เกิด impact มันไม่เกิดผลกระทบที่เป็นเชิงบวก ให้กับชีวิตของคนยากจน ให้กับชีวิตของคนอะไรนะฮะที่มีสิทธิ์รับซะกาต ได้ตาม ความต้องการของ อัลลอฮ์และก็รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ เราบอกว่าเราเรียนมาเนี่ยเรามั่นใจผมมั่นใจว่าเรารู้ซะกาตคืออะไร นะครับเมื่อกี้ในอายัดเนี่ยบอกว่าชำระอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ นะ เพราะซะกาตเนี่ยในหลักภาษานะ มันมีหมายถึงความเจริญ นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งมันมีความหมายว่าการชำระล้าง ให้บริสุทธิ์ครับ นะชำระล้างให้บริสุทธิ์หมายความว่าเงินที่เราได้มา ทรัพย์สมบัติที่เราได้มา มันจะไม่บริสุทธิ์ มันไม่ใช่ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจาก เราจะชำระมันให้บริสุทธิ์ มันมีสิทธิ มันมีสิทธิ์ของคนกลุ่มกลุ่มอื่น ที่ไม่ใช่ของเราแต่มันผ่านเราอยู่ นะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิด ผลกระทบในเชิงบวกต่อสังคมอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ในหลักนิติศาสตร์ islam เนี่ยเราเรียนวิชาฟิกกันเนาะไม่ว่าจะเป็นตาริกาหรือว่าในมหาลัย ก็บอกว่าซะกาตเนี่ยเป็นทรัพย์สินจำนวนหนึ่งเนาะ ที่ศาสนา islam ได้บัญญัติไว้ ให้เจ้าของทรัพย์สินนั้นเนี่ย ต้องจ่ายให้แก่บุคคลที่มีสิทธิ์ได้รับซะกาตนะครับตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ตามที่ศาสนาบัญญัติได้กำหนดไว้นะครับเรารู้ว่าเมื่อไหร่นะครับโดยปกตินะครบหนึ่งปีเราก็จ่ายครั้งหนึ่ง นะครับเราก็รู้อีกด้วยว่าซะกาตหลักๆใหญ่ๆนี่มีสองประเภทคือซะกาตฟิตเราะห์กับซะกาตมาลซะกาตทรัพย์สินนะครับ ซะกาตฟิตเราะห์ส่วนใหญ่พวกเราจ่ายแต่ซะกาตมาลนี่กลับน่าสนใจ ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้ประเทศมุสลิมและก็ประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยแม้แต่ ยู เอ็น ดี พี เองเนี่ย ก็พยายามนะครับที่จะใช้ นะครับทรัพย์สินที่เป็นซะกาตกองนี้ครับเพื่อช่วยเหลือในการพัฒนาประเทศ พัฒนาช่วยเหลือคนยากจนนะครับช่วยช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะครับ ยู เอ็น ดี พี ตอนนี้นะก็มีเลย นะเจ้าหน้าที่ฝ่ายซะกาตของตัวนี้นะครับรับผิดชอบซะกาตโดยเฉพาะที่จะ mobilize ที่จะหาซะกาตจากทุกประเทศทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยนะครับ อ่ะนะ แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์เราว่าไง นะนักเศรษฐศาสตร์ islam นะครับ ท่านนี้เป็นเป็น คนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ islam เล่มแรกนะครับที่ผมอ่านนะฮะในปี คศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ คือเอ็มอับดุลอับดุลมันนานนะครับท่านบอกว่าซะกาตเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแกนกลางเป็นคลังแห่ง islam ครอบคลุมในเรื่องคุณธรรมศีลธรรม นะครับ เราใช้เราตามปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะ สังคม และก็เศรษฐกิจครับ นะฮะ ทางด้านศีลธรรมเนี่ยซะกาตจะเป็นตัวชำระล้างความละโมบ นะเห็นไหมฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเกิดจากอะไรครับไม่ว่าระดับปัจเจกชนหรือว่าระดับประเทศหรือว่าอะไรเกิดจากความละโมบ เป็นหนึ่งในปัญหาหลักของมนุษย์ณปัจจุบัน และกำจัดความร่ำรวยจนเกินเหตุ นะครับแต่ในเศรษฐศาสตร์ก็พูดถึงอะไรครับ income gap บ้างอะไรบ้างนะครับ อ่านะ นะครับทางด้านสังคมล่ะ ซะกาตเนี่ยนะครับทำงานเหมือนกับมาตรการชั้นเยี่ยมที่ขจัดความยากจนออกจากสังคม นะครับ นะ โดย ผู้มั่งมี คนที่เขาเรียกว่าเป็น fortunate นะครับก็คือคนที่ มีความโชคดีกว่าถ้าเราพูดภาษาไทยนะครับที่อัลลอฮ์ให้ริสกีมากกว่า สามารถที่จะช่วยเหลือ นะครับคนที่ นะฮะได้รับริสกีน้อยกว่าด้วยเหตุผลคนใดก็ตาม นะครับ แล้วเศรษฐกิจเนี่ย นะจะไม่เกิดการสะสมทรัพย์ นะครับในคนกลุ่มน้อยอันนี้เป็นปัญหาหลักของโลกในปัจจุบันครับ แค่ไม่กี่คนเท่านั้นฮะที่ถือครองทรัพยากรของโลกทั้งหมด นะครับ โอเคนะครับแล้วตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวกระจาย นะครับทรัพย์สินนี้ออกไปนะครับ ทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยถ้าเราเรียนนะเราก็จะบอกว่ามีเงินมีทองใช่ไหมครับ นะฮะมีในเรื่องของปศุสัตว์ นะครับมีในเรื่องของ ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมนะฮะบ้านเราส่วนใหญ่ก็เน้นที่อะไรครับที่ข้าวข้าวเปลือกนะครับ นะฮะถ้าในประเทศ ตะวันออกกลางนะฮะเขาก็จะมีในเรื่องของตามับนะครับอินทผลัม ในเรื่องของ ข้าวบาเล่ นะครับซึ่งเป็นตัวที่เป็นอาหารหลักของคนในประเทศอาหรับนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับ นะที่เป็น issues เลยในปัจจุบันนะฮะ หลายๆคนถามอาจารย์ นะครับเจอคำถามมาเยอะด้วยนะฮะ ผมเนี่ย ผมไม่ได้เป็นเกษตรกร นะครับ ผมเนี่ยเขาไม่ได้เก็บเงินเก็บทองเก็บอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับผมไม่มีสินแร่นะไม่ไม่ขุดเจออะไรต่างๆมากไม่มีครับ แต่ผม นะฮะ เป็นอะไรดีนะครับเป็นผู้จัดการบริษัทบริษัทหนึ่ง ผมรับเงินเดือนทุกๆเดือน เดือนละเจ็ดหมื่นครับ อาจารย์ผมต้องจ่ายซะกาตไหม นะเพราะตามหลักการเนี่ยบอกว่า มีเงินมีทองมีครบปีใช่ไหมครับ ครบจำนวนนะครับถึงจะจ่ายนะ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับ ในโดยเฉพาะที่ผมศึกษามาจากอินโดนีเซียและก็มาเลเซียนะฮะ ในช่วงแรกๆที่เขามีการเริ่ม ในส่วนของการบริหารจัดการซะกาตที่เป็นองค์กร เขาบอกว่าคนไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จ่ายซะกาตจริงๆหลายๆรัฐนะครับเพราะมาเลโดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ยหลายๆรัฐเนี่ยจะออกฟัตวาเลยว่า รายได้ จาก อาชีพ เช่นอาชีพทนายความเอ่ย อาชีพอาจารย์เอ่ยนะครับอาชีพอะไรครับเป็นเสมียนเอ่ยอะไรต่างๆนะครับ รายได้ที่รับจากอาชีพประจำเป็นรายเดือนนะครับ ต้องจ่ายซะกาตครับ นะนั่นคือที่มาหลักๆนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียมาเลเซีย และก็ประเทศต่างๆนะครับในตะวันออกกลางเนี่ยทำให้เขามีทรัพย์สินซะกาต สามารถเก็บทรัพย์ซะกาตสินทรัพย์ซะกาตเนี่ย ได้จำนวนค่อนข้างเยอะครับ หลายๆประเทศใช้ระบบหักหน้าที่จ่ายเลยครับ นะตอนนี้จะไม่มหาเจ้าที่มหาลัยเนี่ยเรามีระบบหักหน้าที่จ่าย เราเป็นหนี้สหกรณ์ของมหาลัยเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟถ้าเรามีบ้านจะไม่เท่าไหร่ แต่ในหลายประเทศนี่คือหักหน้าที่จ่ายในส่วนของซะกาต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ไปด้วยเลย นั่นแหละ ทำให้เขาสามารถเนี่ยเก็บแล้วก็แจกจ่ายซะกาตทำให้เกิดความยั่งยืน ลดปัญหาความยากจน ในประเทศของเขาได้ ไม่ใช่แค่ประเทศมุสลิม ที่ใช้ซะกาตเป็นเครื่องมือประเทศที่ดีมากๆเลยถ้าเราจะไปดูก็คือสิงคโปร์และก็ แอฟริกาใต้ครับดีมากๆเลยระบบซะกาตของเขานะครับ ซึ่งเราสามารถจะเรียนรู้และนำมาใช้ได้ อ่ะ นะครับนั่นคือประเด็นที่เราจะไปหาคำตอบนะครับในคุตบะห์ที่สองนะครับอินชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุลีวะละกุมบิลกุรอานิลกะรีมวะนะฟะอินีวะอียากุมบิลอายาติวะซิกริลฮะกีม วะตะกับบัลมินนีวะมินกุมติลาวะต อินนะฮุวัสซะมีอุลอาลีม الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه مصابيح الغرر أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون นะครับ คำถามที่ว่า ซะกาตรายได้เนี่ยจำเป็นไหม และถ้ามันจำเป็นต้องจ่ายไว้ต้องจ่ายเนี่ย เราจะจ่ายเมื่อไหร่นี่คือสองประเด็นที่ผมจะให้คำตอบในวันนี้นะครับสั้นๆกับเวลาที่เรามีอยู่นะฮะ ถ้าเราต้องการจะศึกษาต่อยอดอินชาอัลลอฮ์มาเยี่ยม ที่นะฮะฝ่ายกองทุนซะกาตนะครับของ คณะวิทยาการ islam นะครับก็จะมีคำตอบที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นถ้าพวกท่านต้องการนะครับ ท่าน อุลามะนะครับที่เป็นที่ยอมรับนะครับในปัจจุบันท่านหนึ่งนะโดย นะท่านคือ ท่านยูซุฟอัลกอรโดวีนะครับ ได้บอกว่า รายได้ต่างๆที่มาจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นได้มาจากการประกอบวิชาชีพอิสระ นะครับ เช่นการเป็นสถาปนิก เป็นทนายความนะครับหรือเปิดคลินิกนะเป็นหมอเปิดคลินิกนะครับ หรือได้มาจากรูปแบบเงินเดือนของบริษัท หรือ หน่วยราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นคุณครู นะเป็นอาจารย์นะครับ รายได้เหล่านี้ถือว่าเป็น ทรัพย์ที่สร้างรายได้และต้องชำระซะกาตทั้งสิ้น อันนั้นนะ คือคำทดสอบของท่านยูซุฟคอรดาวี ในหนังสือของท่านฟิกซะกาตเนี่ยท่านก็อธิบายนะฮะอุลามะแต่ละท่านเข้ามา support ความคิดของท่านเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย นะครับ แต่ จ่ายเมื่อไหร่ล่ะ นะครับ นะอันนี้ เป็นคำวินิจฉัยนะครับเป็นความเห็น ของ อัชรบีนีและก็ อิบนุอาบิชัยบะนะครับท่านบอกว่าไงหนึ่งกรณีที่หนึ่งนะครับ เงินเดือนหรือเงินที่ได้มาแต่ละครั้งถ้าครบพิกัดคำปฏิบัติถ้าครบพิกัดนะครับ ให้จ่ายซะกาตทันทีที่ได้รับ ครบครบพิกัดในที่นี้หมายความหักนะครับในเรื่องของหนี้สินค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องจ่ายซะกาตทันที อันนี้คือ นะความคิดเห็นของอุลามะกลุ่มแรก กลุ่มที่สองนะครับ บอกว่าเงินเดือน ที่ได้รับมาแต่ละครั้ง ถ้าหากยังไม่ครบตามข้อหนึ่งนะครับคือไม่ครบ พิกัดนะครับ ก็นำไปเอาเดือนหน้าครบไหม เดือนที่สามครบไหมเดือนที่สี่ครบไหมเมื่อครบเมื่อไหร่ให้จ่ายทันที นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้นั้นครับ นะ นะครับก็อีกครั้งครับคือต้องหักในส่วนที่เป็นหนี้สินที่เราต้องจ่ายนะแต่เราเป็นหนี้สินสหกรณ์ islam อยู่นะครับหนี้สินธนาคาร islam อยู่ และที่สำคัญหนี้สินของเพื่อนๆอยู่จ่ายตัวนั้นก่อนครับเราตกลงกันว่าคนละเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปนะจ่ายก่อน แล้วก็ที่เหลือนะครับ เราต้องจ่ายซะกาตนะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งข้อที่สำคัญก็คือว่า ผู้ที่จ่ายซะกาตทรัพย์ดังกล่าวแล้วนะเราจ่ายแล้วในแต่ละเดือนนะครับ ไม่ต้องจ่ายซะกาตซ้ำ เมื่อครบปีครับ เมื่อครบปีนะ และไม่ต้องนำไปรวมกับทรัพย์สินอื่นเมื่อครบปีกัด เมื่อเมื่อเมื่อครบปีกัดครับ ไม่ต้องแล้ว ถือว่าเรา purify เราทำความสะอาดเราชำระทรัพย์สินเราให้สะอาดเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ส่วนบางคนอาจจะถามว่านะฮะ แล้วแล้วแล้วถ้าถ้าพอเช็คไปเช็คมาสิ้นปีนี่จริงๆเนี่ย เรายังไม่เกินพิกัดเลยอะไรแบบนี้นะครับ นะแต่เราจ่ายไปทุกทุกเดือนแล้วเนี่ย หลับเป็นอย่างไร นะครับ ผมอ่านฟัตวาของอุลามะหลายท่านนะฮะท่านก็บอกว่าอ้า ตอนแรกเราก็เนียดเป็นซะกาตครับแต่สุดท้ายเนี่ย มันอาจจะเป็นซอดาเกาะห์ก็ได้ นะเพราะเรายังไม่ครบ แต่ที่สำคัญก็คือว่าให้เราจ่ายนะครับเขาพยายามจะบอกว่าให้จ่ายซะกาตเลยนะครับเพราะอะไรครับคำตอบอยู่ที่นักเศรษฐศาสตร์ islam ครับบอกว่าไง อยากให้จ่ายเป็นรายเดือนเลย เมื่อเราได้รับเงินเดือนนี่เพราะอะไรครับ เพราะความต้องการซะกาตเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลา คนยากจน นะอาจจะเป็นไปได้ ถ้าเขาไม่มีกินวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะเสียชีวิต เราอย่าลืมว่าปัญหาสามจังหวัดเราเรากลับมาดูนะ ถ้าคนอยู่สายพยาบาลคนอยู่สายสาธารณสุขเนี่ยสุขภาพเนี่ยเขาจะรู้ดีว่า คนสามจังหวัดเด็กสามจังหวัดมีปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะมาก นะในเรื่องของอะไรนะ ถ้าธาตุอาหารในร่างกายไม่เพียงพออันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของสามจังหวัดเลย ปัญหาความยากจนของสามจังหวัด ท็อปเลยนะครับ ห้า จังหวัดที่ยากจนที่สุดเราติดไปสองครับ ไม่ต้องบอกว่า pattani และก็นราธิวาสเกือบทุกปีครับ ปัญหาเรื่องการศึกษาด้อยการศึกษาเข้ามหาวิทยาลัยน้อยนะครับ นะ อยู่ที่เราเหมือนกันครับ แล้วเราดูอนาคตของเราเนี่ยสังคมของเราเศรษฐกิจของเรามันจะเป็นยังไง นะครับถ้าเราไม่ขับเคลื่อน เรามีเครื่องมือนะครับเรามีซะกาตเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือที่ย้ำนักย้ำหนาในกุรอานครับแต่เราไม่สามารถใช้มาขับเคลื่อนให้มันเกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคม อย่างแท้จริงครับ นะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ประเทศอื่นๆนะที่เขาให้เราได้เห็นก็คือว่าถ้าเราเก็บซะกาตเป็นรายเดือนจ่ายซะกาตเป็นรายเดือนเนี่ยนะเก็บเนี่ยบังคับไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเราจะจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ย จะทำให้เกิดการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบได้ครับ นะครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะประเทศอื่นก็มองในเรื่องของ นะครับการใช้บล็อกเชนนะครับในในการจ่ายรับซะกาต นะครับ ประเทศอื่นก็ดูในเรื่องของการลงทุน นะฮะจากเงินซะกาตเพื่อให้เกิดการพัฒนาแบบยั่งยืน ของเราขอขอแค่นิดเดียวครับ ตอนนี้ทำอย่างไรให้เรามีความตระหนัก มีความรู้ศึกษาเพิ่มเติม และก็ปฏิบัติ ในเรื่องของซะกาตโดยเฉพาะซะกาตรายได้ครับ นะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะขอร้องพวกเรานะครับก็คือว่า ถ้าในในเรื่องของการเงิน islam หรือว่าเศรษฐศาสตร์ islam นะฮะหรือว่าเศรษฐศาสตร์ทั่วไปก็แล้วแต่นะฮะ ก็บอกว่าถ้าเราต้องการอิสรภาพทางการเงิน นะครับเราต้องทำไงครับรายได้นะรายได้ลบการออมนะครับ income minus saving และก็เท่ากับค่าใช้จ่ายหมายความว่าไงครับเรามีรายได้เท่าไหร่เราจะออมอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าทางที่ดีอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะออมในที่นี้หมายความว่าออมจริงๆหรือว่าไปลงทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเท่าไหร่มาจ่ายครับ มาใช้จ่าย เมื่อก่อนเนี่ยเราบอกว่ารายได้ ลบค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือเหลือเงินออมและปกติจะไม่เหลือใช่ไหมครับ นักการเงินสมัยใหม่บอกว่ารายได้นะฮะลบ การออมเท่ากับค่าใช้จ่ายเราบริหารจัดการให้ได้ตรงนั้นครับ แต่สำหรับมุสลิมนะฮะผมขอเสนอแบบนี้นะครับว่า สำหรับมุสลิมเรา เราเป็นมนุษย์ที่เราบอกว่ามีความ ดีเลิศ กว่าคนอื่นๆเนี่ยนะฮะ การบริหารจัดการเงินของเรารายได้ ลบการออมเพื่อโลกหน้า นั่นก็คือซะกาต ซะดะกอฮ์ นะครับวะกาฟ อินฟากต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญซะกาตต้องมาก่อนเนาะเพราะซะกาตเป็นเรื่องของวาญิบ แล้วก็ลบการออมเพื่อโลกนี้ครับ ก็เหมือนเหมือนกับทั่วไปนะเราก็เท่ากับค่าใช้จ่ายครับ ลองบริหารการเงินของเราตรงนั้นครับ นะงบประมาณการเงินของเราลองบริหารตรงนั้นอินชาอัลลอฮ์ นะครับหลายคนถามว่าทำไมผมก็จะตอบว่า เพราะเราเนี่ย ต่างจากคนอื่นครับ เราต้องการอัลฟาลา ความสุขของเราเนี่ย ไม่ใช่แค่โลกนี้ครับเหมือนคนอื่นๆมุสลิมเรายังต้องการความสุขในโลกหน้า เมื่อเราต้องการความสุขในโลกหน้า เราก็ต้อง invest นะฮะเราก็ต้องลงทุน เพื่อโลกหน้าด้วย นั่นคือการลงทุน ในซะกาตวะกอฟซอดะกอฮ์และอินฟากนะครับ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะฆฟิรุลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต อัลลอฮุมะอาฟินามินกุลบะลาฮิดดุนยาวะอาซาบิลอาคิเราะห์ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอาซาบันนาร์ อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะอ์มุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซาน วะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตัซกะรูนฟัซกุรุลลอฮะอัลอาซีมยัซกุรกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน